สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 594 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ได้พระสมเด็จมา 2 องค์นะครับช่วงนี้นะครับน้องๆนะครับพี่ๆเขาก็จะเอาพระสมเด็จมาแบ่งปันผมทุกวันเลยนะครับพี่ๆนะผมได้มาผมเจอสวยๆแบบนี้ผมก็ต้องเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะพี่นะพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะครับพระนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่เนื้อหาแบบเดียวกันนะครับพระเขามีเนื้อหลายเนื้อหลายโซนนะครับพี่ๆนะหลายเนื้อหลายโซนนะครับส่วนองค์นี้นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆพระสององค์นี้พระเดิมๆนะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับพี่ๆนะพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับอันนี้ในมุมมองของผมเองนะพี่นะผมมองว่านะครับจากที่ผม ดูพระมาเนี่ยผมมองว่าพระสององค์เนี่ยเป็นพระที่เดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับเพียงแค่ว่าพระแต่ละองค์จะถูกการเก็บรักษา การเก็บรักษาไม่เท่ากันนะครับพี่นะ นี่ครับเห็นไหม ทำไมถึงบอกว่าพระไม่ผ่านการใช้เพราะว่าพระยังมีความคมเห็นไหมครับพี่คมชัดลึกอันนี้เป็นวัดเกตนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับ6ชั้นอกตันนะครับพี่ๆนะส่วนองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะครับพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับมาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่องค์แรกนะครับเอาองค์นี้เลยนะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะครับพี่โอ้โหต้องบอกว่าพระองค์นี้นะพี่สวยทะลุกรอบนะสวยทะลุกรอบเห็นไหมความสวยความคมนะครับพี่เห็นไหม พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่เขาก็จะมีตุ่มตรงนี้นะครับตรงกลางๆนี่นะ พอสังเกตเห็นเห็นไหมแล้วดูเนื้อองค์จริงเนื้อนี้นะพี่นะเดี๋ยวบอกก่อนองค์จริงเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้นะครับนี่เนื้อนี้เลยนะครับองค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับนี่ดูความเดิมความเก่าเขาพี่เห็นไหมคราบแป้งเห็นไหมเลื่อๆขาวๆเห็นไหมแล้วดูนี่ ดูมวลสารต่างๆมีจุดเด่นไฮไลท์เลยนะเนี่ยจุดเด่นไฮไลท์เลยนะเนี่ยเม็ด ผงบางคนก็จะเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะพี่นะเห็นไหมนี่ เม็ดแดงนะครับโอ้โหต้องบอกว่าพระองค์นี้สวยเดิมจริงๆสวยเดิมจริงๆพี่ราคานะผมเอา 8,500 บาทนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบก่อนดูให้ถูกใจก่อนนะครับค่อยทักมานะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมปรับแสงปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับพี่มันแสงมันดูจ้าๆนะครับพี่นะ องค์นี้นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ เดี๋ยวผมปรับแสงก่อนพี่แสงทำไมมันดูจ้าไปนะพี่นะนี่ครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะพี่นะพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับนี่เห็นไหมครับ เส้นซุ้มนะครับใหญ่นะครับ ทรงเจดีย์นะเส้นซุ้มใหญ่องค์นี้นะครับต้องบอกว่าเห็นเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยนะครับพี่นะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับฐานตรงนี้นะครับเนี่ยพี่เห็นไหมตรงหน้าแข้งยังมีร่อง ขัดสมาธิเห็นไหม เรามีร่องขัดสมาธิ ตรงนี้นะครับยังมีเส้นสังกตินะเห็นไหมวนลงมานะ เส้นสังกติวนลงมาแขนฝั่งเนี้ยต้นแขนหัวไหล่ฝั่งเนี้ยจะใหญ่ฝั่งนี้จะเล็กเห็นไหมฝั่งนี้จะใหญ่ฝั่งนี้จะเล็กแล้วก็จะมีตุ่มเห็นไหมพี่เนื้อนี้นะพี่นะบอกก่อนเลยว่าองค์จริงเนื้อนี้นะพี่ย้ำนะครับองค์จริงเนื้อนี้นะครับองค์จริงเนื้อสีแบบนี้เลยนะครับองค์จริงเนื้อสีแบบนี้นะพี่นะย้ำนะองค์จริงเนื้อสีแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วดูเม็ดผงพี่เห็นไหมเม็ดผงแล้วดูการแตกลานแตกลายงานะพี่เห็นไหมธรรมชาตินะธรรมชาตินะครับนี่ไหมฐานเนี่ยเขาจะคล้ายๆเรือสำเภานะฐานชั้นที่1นะข้างบนนะพี่เห็นไหม เนี่ยฐานชั้นที่2นะครับตรงนี้จะเป็นคล้ายๆคมขวัญตรงนี้จะเป็นทู่ๆบินแบนๆใหญ่ๆนะเห็นไหมพี่แล้วไฮไลท์นะพี่จ๋าเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดผงเม็ดเบลเลอร์เลยนะไฮไลท์เลยอันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าพระองค์นี้นะเสน่ห์คือตรงนี้เลยนะพี่นะ ความสวยที่ว่าเดิมๆแล้วนะครับดูเม็ดมวลสารนะเห็นไหม นี่พวกเศษก้านธูปเนี่ย เศษเล็กเศษน้อยเศษใหญ่มีหมดนะพี่นะนี่เม็ดนะครับเม็ดแดงนะครับนี่ วัดทุ่งเม็ดแดงพระทุ่งเศรษฐีนะที่เขาประวัติเขาบอกมานะพี่นะเห็นไหมพวกเศษไม้พวกเศษอะไรต่างๆนะพี่โอ้โหองค์นี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะพี่ๆนะสวยงามจริงๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู เห็นไหมครับพี่ๆนี่ผมดูไล่กล้องให้ดูนะเห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่ สีองค์จริงเป็นอย่างนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมส่องที่ใบหน้าเห็นไหมครับนี่ เนี่ยครับไล่ลงมานะครับลำตัววงแขนนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับแบบนี้ไม่มีมวลสารไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่จ๋าเห็นไหมครับส่องเข้าไปข้างในนะครับนี่มวลสารทั้งนั้นนะครับข้างในเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยดำๆแดงๆนะครับ นี่เม็ดผงนะครับนี่เห็นไหมองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่นะผมเอา 8,500 บาทนะครับนี่เดิมๆนะครับเดิมๆพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจเห็นไหมตรงนี้ก็มีเม็ดผงไหมพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่จ๋า เห็นไหมครับนี่เห็นไหมพวกเศษพวกการทูบเนี่ยดำๆเนี่ย นี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดผงนะครับนี่เห็นไหม นะครับแล้วดูด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลัง นี่ด้านหลังพลิกด้านหลังมาเนี่ยโอ้โหหลังแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าหายากสุดๆนะพี่นะหลังแบบนี้นะหายากสุดๆนะครับหลังคล้ายๆแบบลายไม้เลยนะพี่นะ หลังนี่คล้ายๆกับลายไม้เลยนะครับเห็นไหม เห็นรอยปริๆเห็นไหมครับนี่ด้านหลังดูเนื้อดิครับพี่ โอ้โหองค์นี้นะเดิมๆนะครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับเห็นไหมคล้ายๆลายไม้เลยนะด้านหลังนะครับเหมือนกับลายไม้เลยนะพี่ๆนะเห็นไหมหลังแบบนี้เขาเรียกหลัง กาบหมากนะพี่นะเขาเรียกหลังกาบหมากนะครับเห็นไหม หลังกาบหมากเนี่ยเป็นหลังที่หายากมากนะพี่เห็นไหม นะครับเห็นไหมผมค่อยๆไล่เนื้อนะค่อยๆไล่เนื้อนะพี่ๆเห็นไหมครับโอ้โห 8,500 บาทพี่องค์นี้นะ เนื้อนะองค์นี้สีผิวพระองค์จริงแบบนี้เลยนะพี่นะแบบที่ผมลงกล้องเลยนะพี่ย้ำนะแบบที่ผมลงกล้องเลยนะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับแล้วค่อยทักมานะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักมาเห็นไหมดูเสน่ห์เขาเนี่ยเห็นไหมเม็ดกลมๆเนี่ยครับแล้วดูด้านข้างพี่จ๋าแล้วพี่จะเห็นอะไรแบบ เห็นไหม พี่ๆเห็นรอยเม็ดผง เขาคูดลงไหมเวลาเขาตัดเห็นไหมครับ จินตนาการนะพี่นะเขาตัดอย่างนี้นะเขาตัดแบบ เฉียงมาอย่างนี้นะเฉียงปุ๊บพอ ตัวตอกตัดเขาไปโดนเม็ดผงเห็นไหมมันเลื่อนลงมาเห็นไหมนี่มีการเลื่อนนะครับนี่มีการเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ นี่ ดูง่ายๆพี่เห็นไหม นี่มีการเลื่อนของมวลสารลงมานะครับตามรอยตัดนะพี่นะเห็นไหมครับนี่ 8,500 บาทพี่องค์นี้นะ 8,500 บาทนะครับเห็นไหม นี่พี่โอ้โหดิพี่ๆดูเม็ดผงเม็ดมวลสารนี่ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับนี่ นี่ครับนี่โอ้โหนี่ครับนี่เห็นไหมมีหินสีเทาด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แล้วดูข้างบนพี่โอ้โหเนี่ยพี่ดูข้างบนนะครับเสน่ห์เขานะครับนี่ดูเลยนะครับ องค์นี้นะผมบอกเลยพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับไม่ปิดเล่นนะครับพี่ไม่ปิดเล่นนะไม่ปิดเล่นนะครับผมเชื่อนะครับว่าเจ้าของตัวจริงนะเขาปิดมาเขามาเนี่ยเขาปิดเขาโอนเลยพี่เขาไม่รีรอไม่ยึกยักไม่ยุกยิกนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยดูเนื้อจริงๆนะพี่นะดูเนื้อให้ชัดๆดูเนื้อให้ชัดๆเห็นไหม เห็นไหมดูเนื้อให้ชัดๆนะดูเนื้อให้ชัดๆนี่ เห็นไหมครับนี่ องค์นี้นะครับผมเอา 8,500 บาทนะพี่องค์ที่1นะ 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะชอบโทรมาปิดได้เลยนะครับพี่ๆองค์ที่2นะครับองค์ที่2เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับพิมพ์6ชั้นอกตันนะพี่นะถ้าอกตลอดนะเขาจะเป็นร่องถึงนี่เลยพี่ อกตลอดถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกอกตันนะพี่นะอันนี้เป็น6ชั้นนะครับ1 2 3 4 5 6เห็นไหม6ชั้นอกตันนะครับ6ชั้นอกตันนะครับถามว่าความเดิมเขาอยู่ตรงไหนพี่นี่เขาอยู่ด้านบนเนี่ย เห็นไหมที่เป็นผิวเดิมๆแต่เนี้ยเหมือนว่าการเก็บรักษาไม่ค่อยดีนะพี่นะเนี่ยคราบ ผิวข้างนอกเนี่ยเขาหลุดล่อนก่อนออกไปนะพี่นะเห็นไหมแต่เนื้อเห็นไหมครับดูเนื้อดิครับนี่เนื้อแบบนี้เนื้อวัดเกศไชโยนะเห็นไหม เนี่ยตรงที่ถลอกออกไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมาแกะดูเลยพี่แกะดู แกะดูเลยนะ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะพี่นะขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะครับ วัดเกตผมเอา 9,000 บาท 9,000 บาทนะพี่นะผมบอกก่อนเลยว่าวัดเกตผมเอา 9,000 บาทนะพี่นะผมนานๆจะได้มานะพี่นานๆจะได้มาแล้วก็ผมก็ฟิตเข้ามาด้วยนะเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมครับนี่ใบหูนะใบหูเห็นไหมใบหูมีการติดชัดเจนนะมีรอยฝนด้วยนะ พระนี่มีรอยฝนด้วยเห็นไหมเกตใบหน้าเห็นไหมเกตฝั่งนี้ก็ติดนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยแต่ว่าพระเขาเนี่ยเหมือนว่าการเก็บรักษาไม่ดีนะพี่แต่พระไม่ได้ผ่านการใช้นะคือการเก็บรักษาอาจจะ โดนไอ้นู่นไอ้นี่กระเทาะกระแทะบ้างนะพี่นะโดนแบบ สัมผัสไปอย่างอื่นบ้างนะครับนี่เห็นไหมดูความคม เห็นไหมดูความคม ดูความคมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลายพวกนี้ยังแหลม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 อยู่นะดูความคมนะครับพี่แล้วดูด้านหลังนะครับเอกลักษณ์เขานะครับนี่มีรอยลั่นๆนะครับเห็นไหมรอยลั่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยวัดเกตเขาจะมีรอยปริๆลั่นๆแบบนะพี่เห็นไหมตามขอบๆเนี่ยเขาจะมีรอยลั่นๆนะพี่นะรอยแตกนะครับแตกคล้ายๆแตกลายงาเห็นไหม เห็นไหมวัดเกตเอกลักษณ์เขาในนี่เขาจะมีเส้นซ้อนด้วยนะ เนี่ยครับนี่ดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาลงกล้องนะครับองค์นี้ผมเอา 9,000 บาทนะพี่นะ 9,000 บาทนะพี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ผิวเดิมๆเขาเลยนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือเดิมๆเลยนะเนี่ยคราบเดิมๆนะเนี่ย เห็นไหมครับนี่ข้างบนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วไล่ลงมานะครับนี่แต่เนี้ยนี่มีมวลสารด้วยเห็นไหมพี่วัดเกตเนี่ยเขาจะออกเนื้อแบบนี้นะพี่นะเนี่ยวัดเกตนะครับองค์นี้ผมเอา 9,000 บาทนะพี่นะ6ชั้นอกตันนะครับ เห็นไหมดูความคมของวงแขนนะครับร่องโอ้โหร่องนี่ลึกเลยนะพี่นะเห็นไหม ร่องลึกเลยนะครับร่องลึกเลยนะครับนี่ ค่อยๆไล่ลงมานะพี่นะค่อยๆไล่ลงมานะครับ เห็นไหมครับดูผิวเนื้อนะครับนี่เนื้อแบบเป็นไตๆใสๆเลยนะพี่นะ เห็นไหม องค์นี้ผมเอา 9,000 บาทนะพี่นะ 9,000 บาทนะครับวัดเกศไชโยนะครับด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างเขาก็จะเรียบๆเป็นคล้ายๆรอยฝนนะพี่นะเห็นไหม เรียบๆนะครับถ้าพาผ่านการใช้ตามหัวมุมนี่เขาจะโค้งมนเลยนะพี่นะอันนี้ไม่ผ่านการใช้นะพี่ เก็บรักษานะครับเขาไม่ได้ผ่านการใช้นะครับเห็นไหม นี่ด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่เห็นไหมมีรอยฝนเห็นไหม นี่รอยฝนเดิมๆเห็นไหม นี่ครับมีรอยฝน แล้วดูด้านหลังนะครับพี่นะด้านหลังเห็นไหมด้านหลังก็มีรอยฝนเห็นไหมครับพี่เห็นไหม นี่รอยฝนรอยอะไร ฝนนะครับนี่เห็นไหมเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยครับนี่โค้งขวางนะพี่เห็นไหม วัดเกตเขาเนื้อนี้อ่ะพี่เนื้อนี้แหละครับผม เนี่ยผมเอา 9,000 บาทนะองค์นี้นะ 9,000 บาทนะครับพี่ๆนะวัดเกตชโยนะครับหายากด้วยพี่องค์นี้นะ วัดเกตชโยเนี่ยบอกเลยว่าหายากนะพี่นะหายากนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ